สวัสดีครับผมกับเช้าวันศุกร์นะครับผม มารีวิวนะครับ เดี๋ยวรีวิวต้นสตรอเบอรี่กันนะครับผมต้นสตรอเบอรี่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะสดชื่นมากแล้วนะครับผม ก็ต่างจากวันที่เอามาใหม่ๆนะครับวันที่เอามาใหม่ๆยังเหี่ยวเฉาอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็สดชื่นแล้วต้นสตรอเบอรี่ของเรานะครับผม นะครับดูนะครับดูนะครับดูนะครับต้น ต้นของเราสดชื่นมากเลยนะครับผม ดูนะครับต้นสดความสดชื่นของต้นนะครับผม ก็มีดอกนะครับ มีดอกตัวนี้ก็คือดอกสตรอเบอรี่นะครับผม นี่ก็คือต้นนะครับ มันสดชื่นมากแล้วครับผม ผมก็การใส่ปุ๋ยนะครับ ผมก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ผมก็ปุ๋ยไว้ตรงนี้ อันนี้คือปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า สิบห้านะโดยประมาณ หยิบหน่อยนึงนะครับ หกเจ็ด เม็ดนะครับ แล้วก็นี่คือปุ๋ยไนโตรเจนเนาะไนโตรเจน เสริมสร้างใบนะครับผม ไนโตรเจนผมจะผสมกับน้ำเลยนะครับ อัตราส่วนก็คือ หนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนช้อนที่เราช้อนส้อมนะครับ ต่อน้ำสองขวดนะครับ ต่อน้ำสองขวดอย่างเงี้ย น้ำสองขวด ช้อนหนึ่งแล้วก็แบ่งใส่ขวดละครึ่งครับ ลดลงไปครับ มันจะเขียวอย่างนี้เลยนะครับ จากที่เหี่ยววันนั้นนะครับ มันจะเขียวเต่งตึงมากเลยนะครับ มันได้รับปุ๋ยนะครับ จากตรงนั้นวันนั้นนะครับ มันก็จะเขียวอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ความเขียว ความเขียวความเต่งความตึงนะครับ ดูนะครับ ผมจะพามาดูการปลูกไม่ได้ยากครับ เราซื้อดินถุง ถุงละยี่สิบบาทนะถุงละยี่สิบบาทเจ็ดถุงร้อยแล้วก็ถุงหนึ่งแบ่งใส่ถุงดำหกนิ้วได้สามถุง นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาถุงดินมากรอกใส่ถุงนะครับ เราไม่ต้องไปผสมเองหรอกครับ ซื้อมาเลยนะครับ ก็ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็เอา ตัวต้นต้นกล้านะครับ ที่มาจากไหลนะครับ เสียบลงไปนะครับ อันนี้รีวิวที่สี่วันนะครับดูนะครับ สี่วันได้ขนาดนี้เลยนะครับ สี่วันได้ขนาดนี้กำลังแตกตาใบแตกใบนะครับ ก็ไหลกำลังแทงออกเดี๋ยวผมตัดทิ้งนะครับ ไหลผมจะตัดทิ้งหมดเลยนะครับ ตัวไหลผมจะตัดทิ้งหมดเลย ผมจะเอาลูกนะครับผม งั้นก็ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ ใครเข้ามาชมก็ขอให้ร่ำละให้รวยนะครับผม ก็ การปลูกสตรอเบอรี่ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม ค่อยๆดูกันไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะฝากแนะนำเพื่อนกดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูบ่อยๆนะครับผม